Welcome to A I Trade Talk, your guide to algo trading. Learn to build automated trading systems.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI Trade Talk ผมโกครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่นักเทรดทุกคนต้องรู้ ถ้าอยากประสบความสำเร็จในโลกของการเทรด Forex หรือตลาดการเงินอื่น ๆ
สวัสดีค่ะ ฉัน Silver ค่ะ วันนี้เราจะเจาะลึกทักษะสำคัญที่นักเทรดต้องมี โดยอ้างอิงจากบทความของ F T M O ซึ่งเป็นบริษัท Prop Trading จากสาธารณรัฐเช็ก ที่เน้นการสนับสนุนนักเทรดในการพัฒนาทักษะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย
ใช่เลย Silver วันนี้เราจะพูดถึงทักษะสำคัญ สิบเอ็ด ข้อ ที่จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจและพัฒนาการเทรดให้ดีขึ้น ไปเริ่มกันที่ทักษะแรกเลยดีกว่า ทักษะแรกที่เราจะพูดถึงวันนี้คือ วินัย ซึ่งผมมองว่าเป็นรากฐานของความสำเร็จ ไม่ใช่แค่ใน Forex แต่ในทุกด้านของชีวิต ถ้าขาดวินัย ต่อให้คุณมีกลยุทธ์ดีแค่ไหน ก็อาจล้มเหลวได้ Silver คุณว่าวินัยในที่นี้มันครอบคลุมอะไรบ้าง
ฉันว่าวินัยคือการยึดมั่นในกฎของตัวเอง เช่น ตั้งใจว่าจะเทรดวันละไม่เกิน สาม ออเดอร์ หรือจำกัดความเสี่ยงไว้ที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ของบัญชี ฉันเคยเห็นนักเทรดที่เก่ง แต่พอเจอสถานการณ์ล่อใจ เช่น ราคาวิ่งแรง ก็หลุดจากแผน สุดท้ายขาดทุนยับเลย
ถูกต้องตลาดมันมักจะทดสอบเราเสมอ ผมเคยเจอนักเทรดที่คิดว่าแค่ครั้งนี้แล้วเพิ่มหลอตเกินแผน ผลคือบัญชีพัง วินัยช่วยให้เราไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ เช่น ไม่โยนเงินทั้งหมดลงไปตอนตลาดผันผวน เพราะหวังกำไรก้อนใหญ่
ใช่เลย ฉันมีเคล็ดลับคือใช้แอปจดโน้ตเตือนตัวเองทุกวัน เช่น หยุดแผน อย่าทำเกิน มันช่วยให้เราสร้าง mindset ที่แข็งแกร่ง สุดท้ายวินัยไม่ใช่แค่กฎ แต่เป็นการฝึกตัวเองให้อยู่รอดในระยะยาว
ทักษะต่อไปคือการควบคุมอารมณ์ ซึ่งสำคัญมาก เพราะการเทรดมันท้าทายจิตใจสุดๆ Silver คุณเคยเจอ moment ที่อารมณ์พาไปตอนเทรดบ้างไหม
โอ้ย เยอะเลย ตอนได้กำไรครั้งแรก ฉันรู้สึกเหมือนเป็นราชินีแห่ง Wall Street แต่พอขาดทุนเนี่ยถึงกับนอนไม่หลับ อารมณ์อย่างความกลัวหรือความโลภนี่แหละ ที่ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายๆ
จริง ความกลัวอาจทำให้เราปิดออเดอร์เร็วเกินไป หรือความโลภทำให้เพิ่มหลอตเพื่อหวังกำไรมากขึ้น ผมเคยเห็นเพื่อนที่ขาดทุนแล้ว พยายามแก้แค้นตลาดด้วยการเทรดหนัก สุดท้ายบัญชีแตกเลย
น่าสงสารมาก ฉันว่าการควบคุมอารมณ์ต้องฝึก อาจจะด้วยการทำสมาธิก่อนเทรด หรือมี checklist เช่น ถามตัวเองว่า ฉันตัดสินใจด้วยเหตุผลหรืออารมณ์ และที่สำคัญต้องยอมรับว่าการขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของเกม ถ้าควบคุมอารมณ์ได้ เราจะตัดสินใจอย่างมีเหตุผลมากขึ้น
ทักษะที่ สาม คือ ความสม่ำเสมอ ซึ่งผมว่ามันคือกุญแจสู่ความสำเร็จในระยะยาว การเทรดไม่ใช่การหาเงินก้อนโตในวันเดียว Silver คุณคิดว่าทำไมความสม่ำเสมอถึงสำคัญ
เพราะมันเหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องค่อยๆ รดน้ำ ดูแลให้เติบโต ฉันเคยเห็นนักเทรดที่กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเดือนเดียว แต่เดือนถัดไปขาดทุนยับ เพราะเสี่ยงเกินไป ถ้าเราตั้งเป้ากำไรเล็กๆ เช่น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน และทำได้ต่อเนื่อง มันยั่งยืนกว่ามาก
ถูกต้อง ความสม่ำเสมอคือการยึดกลยุทธ์ และไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะอารมณ์ ผมแนะนำให้เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ เช่น เทรดตามแผนทุกวัน แล้วรีวิวผลลัพธ์ทุกสัปดาห์ มันช่วยสร้างโมเมนตัมและความมั่นใจ
ใช่เลย และการสม่ำเสมอยังช่วยให้เราไม่เครียดเกินไปด้วย เพราะเราโฟกัสที่คุณภาพมากกว่าปริมาณกำไร
ทักษะต่อไปคือ แผนการเทรด ซึ่งเหมือนเข็มทิศที่คอยนำทางเราในตลาด Silver คุณมีแผนการเทรดแบบไหนบ้าง
ฉันมีแผนชัดเจนเลย เช่น เทรดเฉพาะคู่เงินยูโร ยู เอส ดี ในช่วง London Session และใช้กลยุทธ์ Price Action แผนที่ดีต้องครอบคลุมเป้าหมาย จุดแข็ง จุดอ่อน และวิธีการบริหารความเสี่ยง
จริง ถ้าไม่มีแผนเราก็เทรดไปตามใจ เหมือนขับรถโดยไม่มีแผนที่ ผมแนะนำให้เขียนแผนลงกระดาษหรือแอป เช่น คู่เงินที่เลือก กรอกเวลา และจุดหยุดขาดทุนทำกำไร แล้วรีวิวทุกสัปดาห์ เพื่อปรับให้เข้ากับสภาวะตลาด
และอย่าลืมรวมเรื่องจิตวิทยาด้วย เช่น ถ้าขาดทุน สาม ครั้งติด จะหยุดเทรดวันนั้นเลย มันช่วยให้เราไม่หลุดจากระบบ
ทักษะที่ ห้า คือ ความอดทน ซึ่งสำคัญมาก เพราะ Forex ไม่ใช่ทางรวยเร็วอย่างที่หลายคนคิด Silver คุณเคยใจร้อนตอนเทรดบ้างไหม
โอ้ยเคยสิ ฉันเคยเทรดวันละหลายออเดอร์ เพราะกลัวพลาดโอกาส สุดท้ายเสียมากกว่าได้ การฝึกอดทนคือมองการเทรดเป็นเกมยาว ใช้เวลาศึกษาตลาดและพัฒนาทักษะ เช่น ฝึกใน Demo Account ก่อนลงเงินจริง
ถูกต้อง ความอดทนคือการรอโอกาสที่ใช่ เช่น รอให้ราคามาถึงจุดที่กลยุทธ์ของเราทำงานได้ดีที่สุด ผมมีเพื่อนที่ฝึกเทรด หก เดือนก่อนเริ่มกำไรสม่ำเสมอ เพราะเขาไม่รีบและค่อยๆเรียนรู้
ใช่ และความอดทนยังช่วยในช่วงขาดทุนชั่วคราว ถ้าเราอดทน เราจะเรียนรู้จากมันแทนที่จะยอมแพ้
ทักษะที่ หก คือการทำงานหนัก เพราะการเทรดไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่แค่เปิดบัญชีแล้วรวย Silver คุณเคยได้ยินคำว่า no pain no gain ไหม
ได้ยินสิ การเทรดก็เหมือนกัน ถ้าไม่ลงแรงศึกษาและฝึกฝน อย่าหวังว่าจะสำเร็จ ต้องเรียนรู้ทั้งการวิเคราะห์ technical fundamental และจิตวิทยาการเทรด
จริง ผมใช้เวลาหลายเดือนฝึกวิเคราะห์กราฟ และทดสอบกลยุทธ์ มันเหมือนการลงทุนในตัวเอง การทำงานหนักคือการอ่านหนังสือ ดูวิดีโอ และวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลังอย่างจริงจัง
และอย่าหยุดเรียนรู้ เพราะตลาดเปลี่ยนตลอดเวลา ฉันชอบเข้าร่วม community หรืออ่านข่าวเอกเศรษฐกิจทุกวัน มันช่วยให้เราเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดด
ทักษะที่ เจ็ด คือ การบริหารความเสี่ยง ซึ่งผมว่าสำคัญที่สุด เพราะมันคือเกราะป้องกันบัญชีของเรา Silver คุณมีวิธีบริหารความเสี่ยงยังไง
ฉันใช้กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือไม่เสี่ยงเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของบัญชีต่อการเทรด และคำนวณ risk reward ratio เช่น เสี่ยง หนึ่ง เพื่อหวังกำไร สองถึงสาม เท่า การตั้ง stop loss ทุกครั้งก็ช่วยให้ฉันนอนหลับสบาย แม้ตลาดจะผันผวน
ถูกต้อง การบริหารความเสี่ยงยังรวมถึงการ diversifying คู่เงิน ไม่เทหมดในที่เดียว ผมเคยเห็นคนที่คิดว่าแค่ครั้งนี้แล้วเพิ่มหลอตสุดท้ายเสียทั้งบัญชี การยึดกฎอย่างเคร่งครัด คือหัวใจสำคัญครับ
ใช่เลย ถ้าควบคุมความเสี่ยงได้ เราจะมั่นใจมากขึ้นและลดความเครียดลงเยอะ
ทักษะที่ เก้า คือกลยุทธ์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่ต้องเหมาะกับเรา Silver คุณใช้กลยุทธ์อะไร
ฉันชอบกลยุทธ์ support and resistance เพราะมันชัดเจนและเหมาะกับสไตล์ของฉัน สิ่งสำคัญคือต้องไม่ลอกกลยุทธ์คนอื่น โดยไม่เข้าใจ เพราะแต่ละคนมีนิสัยและเป้าหมายต่างกัน
จริง ผมใช้กลยุทธ์ Breakout คู่กับ Fibonacci เพราะมันง่ายและเหมาะกับผม แต่ต้องปรับให้เข้ากับสภาวะตลาด เช่น ในตลาด Sideway อาจใช้ Ranging Strategy การมีกลยุทธ์ที่ยืดหยุ่น แต่ชัดเจนคือกุญแจสู่ความสำเร็จครับ
ใช่ และกลยุทธ์ที่ดีต้องผ่านการทดสอบในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่ามัน work จริง
ทักษะที่ เก้า คือ การทดสอบย้อนหลังหรือ back testing ซึ่งเหมือนการซ้อมก่อนลงสนามจริง Silver คุณทำ back testing บ่อยแค่ไหน
บ่อยเลย ฉันใช้โปรแกรมอย่าง TradingView ย้อนดูข้อมูลเก่าๆ เพื่อทดสอบว่ากลยุทธ์ของฉันจะได้กำไรในสถานการณ์ต่างๆ ไหม ถ้าไม่ทำ backtesting อาจเสียเงินฟรีๆ กับกลยุทธ์ที่ไม่ work
ถูกต้อง ผมเคยลองกลยุทธ์ใหม่โดยไม่ทดสอบ ผลคือขาดทุนยับ Backtesting ช่วยให้เราปรับปรุงกลยุทธ์ เช่น เห็นว่ามันทำงานได้ดีในตลาด trending แต่ไม่ดีใน volatile market มันทำให้เรามั่นใจและลดความผิดพลาด
ใช่ และยิ่งทำบ่อย ยิ่งเห็นจุดอ่อนของกลยุทธ์เร็วขึ้น มันเหมือนมีโค้ชคอยบอกว่าเราควรปรับอะไร
ทักษะที่ สิบ คือ การจดบันทึกการเทรด ซึ่งหลายคนมองข้ามแต่สำคัญมาก Silver คุณจดบันทึกยังไง
ฉันบันทึกทุกอย่างเลย ทั้งราคาเข้า ออก เหตุผลที่เทรด และความรู้สึกตอนนั้น ทุกสัปดาห์ฉันดู journal เพื่อหา pattern ว่า ฉันมักเทรดผิดพลาดตอนเหนื่อยทำให้รู้ว่าต้องหยุดช่วงนั้น
ใช่ ผมก็จดทุกออเดอร์ใน Excel มันช่วยให้เห็นว่าเราทำอะไรผิดพลาด เช่น ผมมักพลาดตอนเทรดช่วงข่าว การจดบันทึกเหมือนมีโค้ชส่วนตัวที่คอยบอกให้เราปรับปรุง
และยิ่งจด ยิ่งเห็นภาพรวมชัดขึ้นเรื่อยๆ มันช่วยให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆ จริง
ทักษะสุดท้ายคือ แรงจูงใจและความมุ่งมั่น ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนเรา Silver คุณเทรดเพื่ออะไร
สำหรับฉันการเทรดคือการพัฒนาตัวเอง ทั้งวินัยและความอดทน เงินเป็นผลพลอยได้ แต่แรงจูงใจจริง ๆ คือการเห็นตัวเองดีขึ้นทุกวัน
ผมเหมือนกัน ผมเทรดเพื่ออิสรภาพทางการเงิน และความท้าทาย แต่ถ้าเจอขาดทุนต่อเนื่อง แรงจูงใจอาจหาย ทางแก้คือตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่นทำตามแผนให้ได้หนึ่งเดือน แล้วให้รางวัลตัวเอง มันช่วยให้เรามุ่งมั่นต่อไป
ใช่เลย และการฉลองชัยชนะเล็กๆ มันทำให้การเทรดสนุกขึ้นด้วย ว้าว วันนี้ได้ความรู้แน่น ๆ เลย สรุปแล้วทักษะสำคัญคือ วินัย การควบคุมอารมณ์ ความสม่ำเสมอ แผนการเทรด ความอดทน การทำงานหนัก การบริหารความเสี่ยง กลยุทธ์ที่แข็งแกร่ง การทดสอบย้อนหลัง การจดบันทึก และแรงจูงใจ ถ้านำไปใช้รับรองว่าการเทรดของคุณจะดีขึ้นแน่นอน
ใช่เลยครับ ขอบคุณที่ฟัง A I Trade Talk จนจบ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ